เอาแนวขูดมานำเด้อ
ก็สิบอกได้คุณย่าจะมา
พูดคันหัวตามคันเลยนะเอา
นอนอยู่นี่บ่เออเลย
คือตื่นสัน
ตื่นอยู่หิว
โอ้ยโอ้ย
หูเวลาที่กันเด้
คือหมามันได้กินเหรอ
แม่เด็กเตากระจับโจตรงน้องแม่วิเจงมานะ
อืม
เอ้ย
เอามันของของแม่นะมันของของโจกัน
ห้องแม่ติมันบินมันหาออกบ่ได้
นี่เขาตรง นี่มองมันอยู่นี่มันบอกขี่มัน
อืม อ้ายดำเจต้องดำโอ้เต้นก่อนเจ
เอางามนะเออ
ภาพมาส่งนุก
แล้วก็ว่าอยู่ที่รถ
เออ
จีรถดูลอาภาพมาส่งอาเช็ดโยรถ
นึ่งเอานะจิน
ฮะ
กระบะตรับ
นึ่งแล้วก็มาหั่นแล้วก็ปูดน้ำใส่อร่อยกว่า
โอ้ยเคยทานของเจ็ดกอย
กินอยู่บ้านอันนั้นน่ะร้านตัดผมร้าน
อีกอร่อยกว่าต้มอีก
นี่เลยเวียมันจุ
ทำผม
จินตราจะทำขนมให้กินนะคะ
โอ้ยใครอยากได้ไก่มาเอาไก่บ้านจินตลาได้เยอะแยะเลยนี่
อืม
เอาไปต้มได้ไหม
เอาไปต้ม
ต้มยังไงได้กินได้ถอนไม่ได้หรอกมันเล็กเกิน
อันนี้ก็ไปดูวิธีขูดมะพร้าวนะคะขูดมะพร้าว
อืมอันนั้นลูกเขยบ่
ไม่ไม่เอาพันปอกมาเหรอ
อันนี้ละเคย
แม่มันแม่เท่าปอกมันลูกเขยขุดออกมา
แม่เท่าปอก <laughs> แม่เท่าปอกมันเราเคยปลูกมะพร้าวเอ้ยครูดขูดมะพร้าว นี่ สมัยแต่ก่อนเขาใช้ทำแบบนี้ สมัยเดี๋ยวนี้ซื้อเอาซื้อเอาเนาะ
มาไข่
อืม
ตะกุพวงอะไรบางปรา
อืมของรามคุณปีนี้มันบ่ได้เห็นไห้มันหก
กับอะไรอาหาเรื่องมาสงองให้เดี๋ยวอ้วน
เลยได้แต่หัว มันบ่มี
ปรุนน่ะ
อยาอยา มา
กระปุนนาวะ
ต้องลูกมองเขาคือบ่นั่งข้างหน้าแต่อยาก
กระปุนนาวะ มาแทนแทนไหมค่ะเออเดี๋ยวใส่ถุงไป
จกรอบ
อันเคยบังตึกตุยเลยโปรเต้เจ้าโปร
ตัวจะ โอ้ยเย็นตัดสิน
เดี๋ยว
เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยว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 
เอามันสุกมันไม่มีอย่างหรอ
เกิด
เดี๋ยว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 เอาไม่รู้
อุ๊ยสีสวยเนาะ
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว
ก็ทำกัดเจรนา
มันสุกหมดแล้วนะมั้งอู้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 ไม่อู้หอมว่ะอู้อันนี้ไอ
เอ้ย
เจ้าของเงินมาบ่ได้กินหรอกนวลกิน
ส้มตำ อะไรนะ
ขนุน
อุ้ยมันมีลูกตั้งเยอะ
หลายแห้งหลายแห้งแม่แนมไปเห็น
ลูกอีกตั้งเยอะ เฮ้ยไอไปถ่ายคลิปมา
บ่
เออ
โอ้มีการไปถ่ายคลิป
เดินหลายลูกอยู่
ไปเลาะหลังหอดหลังเฮือนหลังห้างเขาได้ผล
เออ
ไปแล้วก็ยายคุมด้วยเนาะ
เออ
โอ้ต้นลำไยเนี่ยแต่ก่อนลำไยลูกตั้งเยอะ
โอ้ยปัดเสียได้
นี่
เดี๋ยวเตะกระดูก
เอ้ยเตี๋ยวเตี๋ยวลบ
ดูดีๆนะระวังผม
อบนะรุ่นอะไรบอกหอมเถอะวะ
นี่แหละน้ำผึ้งน้ำผึ้งนี่แหละ
เดี๋ยวเอาเม็ดเอาเม็ดมันไปปลูกดูสิไปปลูกตรงไหนวะ
ก่อนเห็นกองเลย
ฮะ
จะกินก่อนนกเม็ดมันจบกันนะไม่ใช่ได้หรอ
กล้องหน่อยเพื่อนนะที่ใบมันเหล็นจนพังเลย
มันไป
เมื่อเช้าเอ๋ยก็เอากองมาแต่เฮือนเดี๋ยวนี้เลย
ไม่น่าตกคือบ้าน
ตกยังไงนะตรงสี่บาท
จ้องต้องจ้องเนาะ
พูดเอาอยู่เงินเมียเทศเมียเทศอะไรอยู่กองหน่อย
ยัง
ช้าแล้วนะ
ไฟ
นี่ไง กินโต๊ะข้างนอกนี่มาขี่กิน
ไฟแช็ก
นี่ต้นข้างนอกกินได้แล้วเฟื่อง
หากล่อง
กินอะไรตัว
ไม่รู้
มะขาม
ไปช่วยหากล่องเลย
เพื่อนไปเอียนเพื่อนไปเอียน
น่าจะต้องต้องไปมาคามมาดองเสร็จจริง
เดี๋ยวค่อยไปเอา ไม่อยากกิน
แต่ว่า
เว้ยก็กินอันนี้ทั้งหมดก่อน
แม่
นมยังอีก นมอียังอีก ของพี่เฟืองเอาไว้ห่อของขวัญ
แล้วบอก
เรียกร้องเดี๋ยว
เทให้ได้กินก่อน
สักพักมันก็เงียบเองมัน
ไอ้ใบหมดแล้วบอก
เป็นยัง
นี่มันอยากกิน
หนูไม่ได้นะของพี่เฟืองของพี่พันใส่จากบาทใส่กำหนดจากบาท
สามสิบ
พอคือกันกับน้อง
บ่รวมกับผงโบอย่างนี้สิ
บอกเออ
พี่ก็จะเอาไปอย่างเดียวนะ อันนี้กินได้เพิ่งซื้อมาสี่สิบบาท
เฟืองเฟือง ย่างไปอีกสมุดอยุเพิ่งนั่นนะสมุดอยุเพิ่งไอ้เพิ่งตู้เย็นนะสมุดสมุดเอามาให้ในกินสี่เสร็จ
อีเฟืองเรียนชั้นไหนแล้วนี่
ปหก
โอ้ยออกแล้วนะเราไปต่อที่ไหน
อันนี้ว่า
เอา
อะไรคุณครูจะพาไปโรงเรียนกีฬาแต่
เออ
อ๋อ
ยามันบ่จบก็เลยไปเรียนชาวบ้านนี่แหละ
เปิดฉีกให้นะ
เนี่ยโรงเรียนกีฬาอยู่ที่ไหน
พิเศษ
เนี่ย มันฟรีไหมอ่ะ
กินนมคุณบอกว่า
เทอมเสียเทอม
ปีเหรอ
คุณบอกว่าปีละพันหก
โอ้ปีละพันหก
ฉีกมาฉีกมาให้
มันกำลังแก่แล้ว
แต่พูดถึงว่าสุกก็ไม่มีใครกินเนาะโจเนาะมีแต่หนูเอามากินเลยนี่
ปีนี้มันหวานถ้ามีคนได้กินหรือสิหูปีก่อนบ่ค่อยหวานเนี่ย
พี่กรณ์ไม่ค่อยหวานนะ
อ้าวเหรอเอ้า
มันแล้วแต่ปีเหมือนกันเนาะ
มันจืดเฉย
ไอ้เพิ่นน้องใบเนี่ยหยุดวันจันทร์อะวัน
แม่กัน
เออ ของยายอ้วนเนาะแต่ก่อนเนาะ
วันจันทร์พุธบ่
หยุดวันศุกร์
ของหนูหยุดวันศุกร์แล้วก็จันทร์
ศุกร์ถึงจันทร์เลยเหรอ ปีใหม่ไง
ใช่ปีใหม่ไอ้เพิ่นเขาดาววันที่เท่าไหร่นะ
ทำเอส
สามเอ็ด
ใครเกิดวันที่สามวะ
เปิด
ๆเปิด
เปิ้ลโอ้ย งานใหญ่โตอีกแล้วได้นี่
ใหญ่ปากตางมือปีนาจัดใหญ่โตโต
แฟนเขาดิ
ยี่
อ้าวกินทำไมแบบ
กินของอันอันนี้
เลมอน
เกือบเละ
เก็บเลย
มันไม่ไรหรอกมันหวานมันอร่อยมากมากเลย อร่อยมาก
หนูบอกเลยว่ามันหวาน
ก็มันหวานมากเลยอ่ะ อร่อยด้วย
ปะปะอยู่อยู่ประเทศนอกมีอันนั้นหรือเปล่า
มาให้กินหน่อย
อืม
ที่ปะปะปลูกอะ
เออ
แอปเปิลอะ
กินสีคอหนูทำไม
นี่เต็มสวนเลย
ไม่ใช่ปลาปลามามันหล่นทิ้งบอก
กินทำไมล่ะ
อืม
จะได้
เยอะแยะ
กินหน่อยไปกินหน่อย
เบบี้เฟิงกินด้วยลูก
แบ่งกันกิน
กินด้วยกัน
คุ้ม
อยู่ปไหน
คุ้มมากเลยจิน
เอ้ย
ไอ้
มันเอ้ย
เออเอา
ฮะ
เมื่อวานน่ะ
หก
อ๋อ โอ้ยหยดนะกระเตียวเฮ้ย
เร็ว
ทำยังไงวะก็ไม่มีทมอนตุ่มวะให้มันสุกเนาะ
แล้วพี่ทูล่ะ หก
อย่างนี้มันสุกไม่เท่ากัน
พี่อาร์มล่ะ
ใช่
ห้า
กินซุปน้อยหนึงกับเบิดแหละ
พี่ปุ๊กล่ะ
ไม่พอถึงสองลูกมันก็
หกเหมือนกัน
สามลูกมั้งแต่ว่า
พี่แตงไทยสี่
เพราะว่าวันนั้นฉันทำหลายลูกมัน
พี่แก้มหนึ่งแล้วพี่แก้มสอง
มันเยอะเกินทำถ้าทำทำใส่ไอ้กรวยกรวยที่ฝนซื้อมาวันนั้น
พี่พิน พี่พินหนึ่งโอ้พี่พินหกเป็นเพื่อนพี่เฟือง
กล้วยไข่สุกเต็มเครือเลย
น้องใบล่ะ
ตัดไปของฉันมันเพิ่งตัดไปมันมันสุกพร้อมกันเลยนะ
สาม ฮะสอง
เขาอีแม่บ่ซุปของกัน
ไม่ได้ไม่ได้ทำอย่างนี้นะ
อ๋อเอาไว้ทั้งเครือบ่
กล้วยไข่ เออ
อนุบาลสอง
ไม่ให้ไม่กินเคยไปกินบ้านฉันนอกที่นอกมันสุกพร้อมกันหมดเลยมาตัดอย่างนี้มันไม่สุกบอกเฮ้อจิน
ปสองอนุบาลสอง ปสองเฮ้ย ปสองอะไรเตี้ยจัง
แกมาตัดออกอย่างนี้มันไม่สุก
ง่ายมากเลย
แล้วทำไมคนอื่นทำไมมันเหลืองสวยจังวะเขาบ่มบ่
ไม่ให้หรอก แล้วก็
ไม่ดกไม่บอม
แล้วก็อนุบาล
นี่นี่กล้วยไข่มันตั้งนานหลายวันแล้วมันไม่สุก มาตอนนี้มันเหลืองพร้อมกันหมดเลย กล้วยไข่
มาศูนย์นะให้มัน
เขามีตาตุบรวมเนี่ย
อ้าวก็ไอ้ไอเอาไว้ทั้งเครือ
ให้กินนะให้มันกินเลย มันแดดแล้วให้มันกินเลย
จิน ทีหลังเอาไว้ยังทั้งเครือแบบนั้นหรือเปล่าลองดู
เออ
เออไม่เคยเห็นมันมาแบบนี้อะไรเนี่ย
ถ้าถ้าเอาเอาไว้ทั้งเครือมันสุกพร้อมกันอยู่ กับอีกอันหนึ่งที่เขาบ่มถาดอะ
ว่าบ่มทานมันสุกไวอยู่แล้วแบบนั้นน่ะแต่ว่าเราอะอย่าอันนี้อู้กำลังเหลืองสวยเลย
คุณเอาไปให้มันดิอันหนึ่ง
สงสัยมันเห็นบ่มันเลยอยากกิน
อืม
เคี้ยวให้ละเอียดนะ
มันหอมมันหอม มันกินเป็นด้วยเหรอ
เคี้ยวให้ละเอียดให้มันจะเป็นขี้
เป็น มันยำคือคนนี่เฮ็ดคือแห่ง
ให้มันเป็นหน้ากินเลยเคี้ยวให้ละเอียด
มันกินอะไรอะทุกวันนี้กินนมเหรอ
อืมกินผลไม้นี่แหละ ให้มันบักหลายอย่าง
ไม่ต้องรีบเคี้ยวให้ละเอียดฟันเฟือง
แต่อยู่นี่ก็สนุกเลย ของกินเยอะ อยู่บ้านเนาะนะโอ้ไม่มีอะไรเลย
มันก็ไปเลย
ต้นไม้มีแต่ต้นกระท่อม
ต่อไปแล้ว
ฮอด
ต้นหนึ่ง
งามอยู่อย่างเดียว ไปใส่มา
รองเท้าไว้
น่ะเห็นบ่
ต้นส้มโอมาก่อนอ่ะหวานจน เอาไปจิ้มเมียงจนมันสมอ่ะ
อยู่ในสนุกเนาะถ้าไม่เป็นหนี้เป็นสินเขานะ
เออ
ไม่ต้อง เออใหญ่ฝนนี่ถ้าไม่เป็นหนี้เป็นสินเนาะขายก๋วยเตี๋ยวสบายเลย
อืม
ไม่เป็นอันนี้
ได้กินเองด้วยเนี่ยเออ
ได้ใช้ได้กิน
ไม่ต้องแบบหวือหวาหรูหราอะไรเหมือนดิ้นมากบางคนนะรวยเป็น
เมียน
รวยคือเขารวยเยอะแยะแล้วเขาก็อยากได้อีกอยากได้อีกผลสุดท้ายมา
ยังไม่เหลือ
เออ แล้วก็ทำจนแบบเหนื่อยเลยอ่ะ
อืมใส่เซ็ตงวดก็พอแล้วหนู
เริ่มแล้วงั้น
กับใส่หนี้ธกสอยู่
กินทำไมเพื่อน
พอแล้ว
อืมอย่าหาภาระมากมันเหนื่อย
เอา
มันเหนื่อยเออกินใหญ่ซีนติดมันเหนื่อย <laughs> โอ้แต่ละคนถิ่มหมวกเลยเนาะ
มันมันจะบกครบกันดิ
มันครบโจหาอย่างอื่นลูกผู้หญิงมันบ่ได้ไปเห็นจังสันดอก
ที
ลูกผู้หญิง
จื้อนี่
่
สิเอาผัวจิ
ที่
มันอาจจะได้ผู้ชายเชื่อเหอะหน้าอันนี้แกฉัน
เอายังไม่ออก
แต่เธอเค้กมามี่บอกมี่มัน
เรามิดดิ
เออ
เดี๋ยวไปส่งมาเด้อ
รถช่องนามีปลานี่เคยขนาดละรถช่องนาเราเนี่ย
โอ้ยวันนั้นวันนั้น
กำลังไม่แพง
วันนั้นซื้อมาจาก เออ มันก็อร่อยอยู่นะ
เออ
มันแห้ง
เออ
เอาไว้เอาไปเมืองนอกอะ
เลือกเป็นว่าอีหยัง
รสช่องห้าง
แต่ว่าไปเปลี่ยนรถเปลี่ยนล้อรถ
บอกคุณว่าอีหยัง